สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาติวสอบปลายภาค วิทยาศาสตร์ระดับชั้นม สาม กันค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะนะคะ เอ่อ ข้อสอบที่ครูเอามานี่มันเป็นแนวข้อสอบนะนักเรียน ไม่ใช่ตัวข้อสอบจริงที่จะใช้สอบนะ ใช้ในการทบทวนก่อนสอบได้นะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย อืม อ่า ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาบอกว่าพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์เป็นพลังงานชนิดใด พลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์เกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ฟิวชัน การหลอมรวมกันของธาตุไฮโดรเจนกลายเป็น ฮีเลียมนะ สี่ไฮโดรเจนได้เป็นสองฮีเลียมเนี่ย เออ ต่อไปข้อสอง ผู้ที่ทำงานกลางแดดแล้วผิวหนังดำเกรียม และอาจทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ เนื่องจากผิวหนังได้รับสิ่งใดมากเกินไป ได้รับรังสีอุลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ค่ะ ข้อนี้เลย ข้อสาม อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม A บอกว่าดาวฤกษ์มีแสงสว่างและความร้อนในตัวเอง อ่าถูก B แสงสว่างของดาวเคราะห์เกิดจากแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ อ่าใช่ C ดาวฤกษ์มีขนาดไม่แน่นอน ส่วนดาวเคราะห์มีขนาดเล็กและขนาดเท่ากัน <laughs> ก็ถามว่าข้อใดคือความแตกต่างของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ เออ ข้อที่ถูกก็คือข้อไหน ดาวฤกษ์มีแสงและความร้อนในตัวเองอ่ะ A ถูกต้อง แสงสว่างของดาวฤกษ์ แสงสว่างดาวเคราะห์มาจากดวงอาทิตย์ อ่ะใช่ แต่เนี่ยข้อ C เนี่ยที่บอกว่าดาวเคราะห์มีขนาดเล็กและขนาดเท่ากันเนี่ยไม่ใช่ผิด ข้อนี้ผิด C เนี่ยผิด คำตอบก็คือตอบข้อหนึ่ง เสียงอะไร ข้อสี่ ข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง อ่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์มีขนาดใหญ่อยู่ไกล มองด้วยตาจะเห็นว่าขนาดเล็ก อืม ส่วนดาวเคราะห์ มีขนาดเล็กอยู่ใกล้มองด้วยตาจะเห็นขนาดใหญ่ ดาวเคราะห์ไม่มีแสง ดาวฤกษ์มีแสง ลักษณะแสงไม่เหมือนกัน ดาวฤกษ์จะแสงกระพริบ ส่วนดาวเคราะห์เนื่องจากเป็นแสงสะท้อนเขาจะแสงขาวนวลนิ่ง แสงสะท้อนมาจากดาวฤกษ์เขาอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ใดก็ดวงนั้นแหละ ถ้าเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะก็เป็นแสงสะท้อนจากดาวฤกษ์ที่ชื่อว่าดวงอาทิตย์ โอเคนะ ข้อสี่เขาบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง เกาะกลุ่มอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวเคราะห์ จะเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลานะ ไม่อยู่กับที่ อันนี้มัน อยู่ตำแหน่งเดิมเนี่ยไม่ใช่ดาวเคราะห์แล้ว มีจำนวนมากเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์มีมากกว่า เออ ข้อนี้ก็ผิด เห็นเป็นแสงสว่างนวลนิ่ง แล้วก็เคลื่อนที่ อ่า ถูกต้อง ตรงนี้เขากาทิ้งนะ มีแสงกระพริบระยิบระยับไม่เคลื่อนที่ อันนี้เป็นดาวฤกษ์ ไม่ใช่ดาวเคราะห์ เขาถามดาวเคราะห์ตอบข้อสาม ต่อไป ดาวเคราะห์น้อยอยู่ตรงกลางระหว่างวงโคจรของดาวเคราะห์ดวงใด อยู่ตรงกลางระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสตรงกับข้อไหน ข้อสี่ อืม ข้อหก เขาบอกว่า ข้อใดคือดาวเคราะห์ชั้นในทั้งหมด เออ ดาวเคราะห์ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ครูเขียนให้ดู ในระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์ จันทร์ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส แล้วก็เนปจูน อ่ะ ตรงกลางระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสจะมีกลุ่มดาวเคราะห์น้อยอยู่ ถ้าเราใช้กลุ่มดาวเคราะห์น้อยเนี่ยเป็นเกณฑ์ แบ่งดาวเคราะห์ออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือที่อยู่ใกล้อยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับกลุ่มดาวเคราะห์น้อย อันนี้เราเรียกว่าดาวเคราะห์ชั้นใน โครงสร้างเป็นหินแข็ง เราเลยเรียกเขาว่าดาวเคราะห์หิน ส่วนอีกสี่ดวงต่อจากนี้ อยู่ชั้นนอก เขาเรียกว่าดาวเคราะห์ชั้นนอก โครงสร้างเป็นแก๊ส เราก็เลยเรียกเขาว่าดาวเคราะห์แก๊ส อืม ตอบข้อไหนได้บ้าง ดาวเคราะห์ชั้นใน พุธใช่ ศุกร์ใช่ โลกใช่ เสาร์ไม่ใช่ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร ถูกต้อง นี่พฤหัสไม่ใช่ พฤหัสไม่ใช่ เสาร์ไม่ใช่ ข้อเจ็ด ลักษณะที่ต่างกันของดาวเคราะห์ชั้นใน ชั้นในโครงสร้างเป็นหินแข็ง ชั้นนอกก็เป็นดาวเคราะห์ก๊าซ อืม ดาวเคราะห์ชั้นในมีขนาดเล็ก อันนี้ไม่ใช่ ดาวเคราะห์ชั้นในมีความหนาแน่นน้อย ไม่ใช่ ดาวเคราะห์ชั้นนอกมีขนาดใหญ่ มีมวลน้อย ส่วนใหญ่เป็นโลหะ ไม่ใช่ ดาวเคราะห์ชั้นนอกมีองค์ประกอบเป็นน้ำแข็ง ก๊าซ และของเหลว ส่วนดาวเคราะห์ชั้นในมีองค์ประกอบเป็นหินและโลหะ อันนี้ถูกต้องที่สุด ข้อต่อไป ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า พระจันทร์ยิ้มเมื่อวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ดวงใดบ้าง พระจันทร์ยิ้ม พระจันทร์ยิ้ม แล้วก็มีดาวดวงนี้กับดาวดวงนี้ อืม ประกอบด้วยดาวเคราะห์อะไร ดาวเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ อืม ข้อเก้า ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาวเคราะห์นะ <laughs> ดวงจันทร์เป็นดาวบริวาร ข้อเก้า ดาวเคราะห์ดวงใดไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ดาวเคราะห์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า อ่ะ กูเพิ่มไปตรงนี้นะ ดาวเคราะห์ ที่มองเห็น ด้วยตาเปล่า จำง่ายๆนักเรียน เขาคือ ชื่อวันทั้งห้า ในหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งสัปดาห์ วันอะไรบ้างอะ วันจันทร์ไม่ใช่ วันจันทร์เป็นดาวบริวาร วันอังคาร นี่ดาวอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ เนี่ยห้าดวงเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำง่ายๆ ดาวเคราะห์ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าก็อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ตอบข้อไหน อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อังคาร พฤหัสเสาร์ เนี่ยที่มองไม่เห็นคือดวงนี้ อืม ดาวดวงใดโคจรรอบตัวเองใช้เวลาใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด ก็คือหนึ่งวันของเขา หนึ่งวันบนโลก เท่ากับหนึ่งวันบนดาวอังคารนักเรียนตอบข้อสอง ต่อไปดาวประจำเมือง ก็คือฉายาของดาวศุกร์ ประจำเมือง ดาวศุกร์ดีเขาจะมีฉายานะ ตอนเช้าเรียกว่าดาว ดาวรุ่งกับดาวประกายพฤกษ์ ตอนหัวค่ำเรียกว่าดาวประจำเมือง แล้วก็ขนาดใกล้เคียงกับโลก ก็มีฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คือฝาแฝดโลก เนี่ยคือ เป็นของดาวศุกร์หมดเลยนะ ฉายาของดาวศุกร์หมดเลย อ่ะ ดาวประจำเมืองเห็นตอนหัวค่ำเป็นดาวศุกร์ ตอบข้อไหนอ่ะ ข้อหนึ่ง ต่อไปข้อสี่สิบสอง การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดอะไรขึ้น ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เกิดหนึ่ง เอ่อ กลางวันกลางคืน อันนี้กลางวันกลางคืนใช่ละ สองเนี่ย สองกลางวันกลางคืน หนึ่งทิศ สองกลางวันกลางคืน สามการขึ้นแล้วก็ตกของดาว ตอบข้อไหนอ่ะ ตอบข้อสอง ข้อสิบสาม ดาวในข้อใดไม่มีแสงในตัวเอง ก็คือดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ไม่มีแสงในตัวเอง ดาวไถนี่เป็นดาวฤกษ์นะ ไม่ใช่ ดาวจระเข้เป็นดาวฤกษ์ ดาวประกายพฤกษ์เนี่ยดาวศุกร์ เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ คือดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ ตอบข้อนี้เลย ดาวเต่าก็เป็นดาวฤกษ์ ต่อไปข้อที่สิบสี่ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง วัตถุจากดาวเคราะห์น้อยที่ลุกไหม้หมดไปในบรรยากาศเรียกว่าอุกกาบาต อืม ถ้าอุกกาบาตเขาจะไหม้ไม่หมดนะ ถ้าไหม้หมดไม่ได้เรียกว่าอุกกาบาต เรียกว่า อืม ถ้าเรียกว่าอุกกาบาตอ่ะ เขาไหม้ไม่หมด ผิดตรงนี้ คือมันจะมีก้อนตกมาที่พื้นน่ะ เรียกว่าอุกกาบาต ถ้าไหม้หมดก็เรียกว่าฝนดาวตก ดาวตก อืม เศษหินและฝุ่นที่ดาวหางทิ้งไว้โคจรมาเสียดสีกับบรรยากาศโลก เรียกว่าฝนดาวตก อ่า ใช่ อันนี้ใช่ วัตถุจากดาวเคราะห์น้อยที่ลุกไหม้ไม่หมด แล้วตกสู่ เรียกว่าผีพุ่งใต้เนี่ยผิดตรงนี้ผีพุ่งใต้เนี่ย เขาไหม้หมดนะ คือไม่เหลืออะไรอะ ดาวตกเกิดจากเศษน้ำแข็ง สกปรก ไม่ใช่ดาวตกอะ และแก๊สมาเสียดสีบรรยากาศแล้วลุกไหม้เป็นลูกไฟ เนี่ยน้ำแข็งสกปรกอันนี้เป็นไอ้ดาวหาง ผิดตรงนี้ ข้อที่สิบห้า ข้อใดกล่าวถึงดวงจันทร์ได้ถูกต้อง หมุนรอบตัวเองจากทิศผิดและตะวันตกไปตะวันออก โคจรรอบโลกหนึ่งรอบ ใช้เวลาไม่ใช่หนึ่งปีนะ หนึ่งเดือน อ่า หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาหนึ่งวัน อืม หนึ่งวัน หนึ่งวันของโลกเหรอ ก็ไม่ใช่ โคจรรอบโลกใช้เวลาเท่ากับหมุนรอบตัวเอง อันนี้ถูกต้อง ทำให้เกิดปรากฏการณ์เห็นดวงจันทร์ด้านเดียว คนบนโลก คนบนโลกจะเห็นดวงจันทร์ด้านเดียว อืม อืม ต่อไป ครูขออนุญาตลบตรงนี้นะ ลบแล้ว ลบแล้ว รูปนี้ ถ้านักเรียนดูแล้วงงนักเรียนกลับกลับด้านนะ กลับด้านไปตรงนี้ ครูถนัดให้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็โลก โลก ดวงจันทร์ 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 ตรงนี้ก็จะเป็น สิบห้าค่ำแต่เป็นข้างแรม ตรงนี้ก็จะขึ้น สิบห้าค่ำ คราวนี้มันจะตรงกับตำแหน่งไหนอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแรม สิบห้าค่ำ หมายเลขหนึ่งอะนะ ตรงนี้ก็เป็นขึ้น สิบห้าค่ำ จากแรม สิบห้าค่ำ ไปขึ้น สิบห้าค่ำ ตรงนี้ก็เป็นขึ้น เจ็ดแปดค่ำ อืม อันนี้ก็แรม เจ็ดแปดค่ำ อืม แล้วแต่ถนัด ตำแหน่งใดของดวงจันทร์เป็นวันแรมแปดค่ำ แรมแปดค่ำก็ตรงกับหมายเลขสี่ น้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดเมื่อดวงจันทร์อยู่ที่ตำแหน่งใด ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ตำแหน่ง สิบห้าค่ำ ทั้งหลาย ทั้งแรม สิบห้าค่ำ แล้วก็ขึ้น สิบห้าค่ำ หนึ่งกับสาม อืม อ่า คืนที่ดวงจันทร์หันด้านมืดเข้าหาโลกทั้งหมดคือวันใด ดวงจันทร์หันด้านมืดเข้าหาโลกทั้งหมดก็คือ เราเห็นดวงจันทร์มืดตื้อๆวันแรม สิบห้าค่ำ ข้อที่สิบเก้า เพราะเหตุใดดวงจันทร์จึงมีอิทธิพลในการเกิดน้ำขึ้นน้ำลง เพราะว่าดวงจันทร์มีแรงดึงดูดกับโลก แล้วก็อยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ อืม ตรงกับข้อไหน อืม ดวงจันทร์มีแรงดึงดูดมากกว่าโลก อ่ะไม่ใช่ ดวงจันทร์เล็กกว่าโลก ดวงจันทร์ใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์ทางทิศเดียวกับโลก ก็ไม่เกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลง ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์และดาว ดาวดวงอื่น อันนี้ใช่ ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองเท่ากับหมุนรอบโลก อันนี้เห็นปรากฏการณ์คนบนโลกเห็นดวงจันทร์ด้านเดียว ข้อสิบเก้าเลยตอบข้อสาม ข้อยี่สิบ ในวันข้างแรมดวงจันทร์จะหันด้านสว่างไปทางทิศใด จำไว้เลยที่ตะวันออก ข้อยี่สิบเอ็ด ปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่าง ดวงอาทิตย์และโลกได้แก่อะไร อ่า ซัน ดวงจันทร์อยู่ตรง อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์ ซัน จันทร์ แล้วก็โลก ปรากฏการณ์อะไรเอ่ย สุริยุปราคา ก็ใดคือ ก็ใดมีลักษณะกว้างใหญ่ไพศาล อันนี้คือความหมายของเอกภพ อาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ไพศาลไร้ขอบเขต ข้อต่อไป เอกภพกำเนิดมาจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของสสารที่อัดรวมกันแน่น เป็นแนวคิดของทฤษฎี ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ บิ๊กแบง นักดาราศาสตร์แบ่งเขตท้องฟ้าออกเป็นกี่เขตและแต่ละเขตประกอบด้วยกลุ่มดาวกี่กลุ่ม มีทั้งหมด แปดสิบแปด เขต หนึ่ง เขตก็มี หนึ่ง กลุ่ม ตอบข้อ สาม กลุ่มดาวที่ใช้บอกทิศและฤดูกาล บอกทิศและฤดูกาล เออ คือกลุ่มดาวที่ใช้บอกทิศ ดาวเต่าบอกทิศได้ไหม ได้ กลุ่มดาวค้างคาวบอกทิศได้ไหม ได้ บอกฤดูกาลได้ไหม ได้ ตอบข้อ สี่ อืม ข้อ ยี่สิบหก กลุ่มดาวที่ประกอบด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย เจ็ด ดวง ใช้ในการหาทิศเหนือ ก็คือกลุ่มดาวค้างคาว เอ้ย ไม่ใช่ค้างคาว ค้างคาวอ่ะมีแค่ห้า ค้างคาวอย่างนี้ จึ๊บ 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 อันนี้ค้างคาว จระเข้ก็ เอ่อ หนึ่ง อืม อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ่อ ใช่ แล้วก็ลงมานี่ ดาวเหนือ อืม ในกลุ่มดาวจระเข้ อืม ข้อใดเป็นกลุ่มดาวเดียว กลุ่มดาวเดียวกัน กลุ่มดาวไถ กลุ่มดาวไถ ดาวไถก็คือกลุ่มดาวนี้นักเรียน หรือดาวเต่า อืม เนี่ยคือกลุ่มดาว กลุ่มดาวเนี้ย มีชื่อเรียก สามชื่อ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือกลุ่มดาวไถ ถ้าดูแบบให้เหมือนเต่าก็คือตัวนี้ก็เหมือนเต่า แล้วก็กลุ่มดาวเรียกอีกอย่างว่านายพราน คือในแถบยุโรปเขาเรียกว่ากลุ่มดาวนายพราน ไถเต่านายพราน กลุ่มดาวเดียวกัน ไถ ไม่ใช่ค้างคาว จระเข้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า เสร็จแล้วกลุ่มดาวจระเข้ อันเนี้ย กลุ่มดาวจระเข้ เรียกอีกอย่างว่าหมีใหญ่ เรียกอีกอย่างว่ากระบวยตักน้ำ เนี่ย มีสามชื่อ ตอบข้อไหนครับ ข้อสี่ กลุ่มนี้ กลุ่มดาวนี้เขาเรียกว่ากลุ่มดาวค้างคาว หรือกลุ่มดาวเจ้าหญิงแคสซิโอเปีย แคสซิโอเปีย นะ มีสองชื่อ ต่อไป ดาวสีน้ำเงินดวงสว่างที่สุดของกลุ่มดาวเต่า คือกลุ่ม คือดาวอะไรไลเจล กลุ่มดาวต่อข้อใดที่ใช้บอกทิศและฤดูกาลขึ้นทางทิศตะวันออกพอดี ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกก็คือกลุ่มดาวในพาน จริงๆข้อที่ยี่สิบห้านะ ถ้าจะตอบให้ตรงเป๊ะเลยนะ ถ้าแพรบอกทิศแล้วก็ฤดูกาลด้วยก็คือกลุ่มดาว เนพาน อันนี้มากกว่า เป๊ะเลย ต่อข้อ สามสิบ ถึงข้อ สามสิบเอ็ด ชนิดของดาวฤกษ์และก็สีของดาวฤกษ์ สีของดาวฤกษ์บ่งบอกอุณหภูมิพื้นผิว ก็คือถ้าเรียงจากสี สีรุ้งอ่ะ คือจากม่วง ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แล้วก็แดง เนี่ยก็คืออันเนี้ยอุณหภูมิจะสูงสุด แล้วมาตรงเนี้ยอุณหภูมิจะ ต่ำ อืม ดาวฤกษ์ชนิดใดอุณหภูมิสูงที่สุดก็สีน้ำเงิน ก็คือเนี่ยสีน้ำเงินสูงสุด A ดวงอาทิตย์ของเราสีเหมือนดาวฤกษ์ชนิดใด ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์สี สีเหลือง เหมือนใครคะ เหมือน B ตอบข้อสอง อืม ต่อไปข้อสามสิบสอง การเคลื่อนที่ปรากฏประจำวันของดาวฤกษ์ จะเคลื่อนที่ในลักษณะไหน คือดาวฤกษ์อ่ะ คือจะเคลื่อนที่ก็คือเราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วตกทางทิศตะวันตกไง เออ มันก็จะเคลื่อนที่แบบนี้ เพราะเหตุใด ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่นะ ที่เคลื่อนที่ก็คือดาวเคราะห์เคลื่อนที่จากตกไปออก เราก็เลยเห็นดาวฤกษ์จากออกไปตก อืม ตรงข้ามกัน การมองเห็นของเราจะตรงข้ามกัน ข้อสามสิบสาม เพราะเหตุใดช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับดูดาว ก็ไม่มีเมฆฝน ท้องฟ้าก็เลยจะดูโปร่งๆโล่งๆ ตอบข้อไหนอะ ข้อหนึ่งไม่ใช่นะ ดาวส่วนใหญ่ขึ้นหน้าหนาว เขาขึ้นทุกทุกทุกหน้าเนี่ย ทุกฤดู ท้องฟ้าเปิดเห็นดาวศุกร์สว่างชัดเจนด้วยตาเปล่าอ่ะถูกต้อง มืดเร็วสว่างช้า มีช่วงเวลาดูดาวได้นานกว่าช่วงอื่นๆอ่ะถูกต้อง ตอบข้อสี่ ข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า อุปกรณ์ใดใช้เป็นอุปกรณ์ดูดาวได้ กล้องโทรทัศน์สะท้อนแสงหักเหแสง วิทยุนี่ก็จะเห็นเป็นคลื่นนะ ก็ไม่เห็นเป็นดาว อันนี้เห็นดาว ภาพที่เห็นก็คือดาว ตอบ A กับ B ข้อหนึ่ง อืม อุปกรณ์ที่กาลิเลโอใช้ส่องดูวัตถุท้องฟ้าเป็นกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสง ก็คือ B อืม ดาวเทียมดวงแรกที่ขึ้นไปโคจรรอบโลกก็คือดาวเทียม สปุตนิกหนึ่ง ดาวเทียมไทโคมนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดใช้ในการสื่อสาร ยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ขับคุมมักใช้สำรวจอะไร สำรวจที่ไกลๆนักเรียนที่แบบอันตราย อย่างเช่นดวงอาทิตย์ ที่ไปสำรวจดวงจันทร์คืออพอลโล สิบเอ็ด อันนั้นก็คือมีมนุษย์นะ นักธรณีวิทยาคนแรกที่ลงบนดวงจันทร์ และเก็บดินของจากดวงจันทร์กลับมายังโลกคือใคร อืม คือแฮร์ริสันสมิธ เออ ข้อ สี่สิบ จุดมุ่งหมายของการส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นก็คือต้องการทราบแหล่งกำเนิด ข้อหนึ่งบอกว่าต้องการหาอายุของโลก อันนี้ไม่ใช่ ดูจากอายุหินก็ได้ ต้องการทราบแหล่งกำเนิดโลก อันนี้ใช่ หาแหล่งที่อยู่ให้ประชากรก็ไม่ใช่นะ ต้องการหาทรัพยากรเพิ่มก็ไม่ใช่ ตอบข้อสอง อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบมานักเรียน ก็นะ มี สี่สิบ ข้อ ก็ใช้เป็นแนวในการทบทวนได้ระดับหนึ่งนะ แต่ไม่ใช่ข้อสอบที่จะใช้สอบนะ โอเคนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำข้อสอบได้ทุกคนทุกข้อ อยากได้เกรดสี่ขอให้ได้เกรดสี่ อยากได้เต็มขอให้เต็มนะคะ แล้วก็อันนี้ช่องทางติดต่อครู Facebook ครูเก่งสอนพิเศษวิทย์คณิต เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สาม สอง ไลน์ แอด ตามนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย แล้วก็ช่อง YouTube นี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ